สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ YouTube ช่องอ.เอก Channel นะครับ วันนี้ <coughs> ก็ กลับเดินทางกลับมาถึงบ้านนะครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ ยังไม่ได้เริ่มถ่ายอะไรเลยนะครับ ก็เลยมาสำรวจบ้านสักหน่อยนะครับ พอดีกลับมาแล้วเห็น เขามี กองอะไรเนี่ย ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกไงนะ ใบอ้อยนะครับ กองใบอ้อย แล้วก็มี รถคีบนะครับรถคีบอ้อย ครับ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวจะเดินสำรวจดูสักหน่อยนะครับโอ้ ไม่ได้กลับบ้านนานจำบ้านตัวเองไม่ได้เลย มี ใบอ้อยมากองหลังบ้าน เยอะมาก มันต้องขออภัยนะครับว่าภาพมันอาจจะ ไม่นิ่งนะ เพราะว่า โอ้ลืมเอาไม้กันสั่นมา ใช้ไม้กันสั่นของถูกไปก่อน นี่ ข้างหลังผมนะครับ เป็นรถคีบ เขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียกคีบหลังนะถ้าคนแถวบ้านผมเขาเรียก มันจะเป็นเลี้ยวล้อหลัง เนี่ยรถคีบเลี้ยวทางด้านหลังนะครับ ไงนะชี้ต้องชี้อย่างนี้ ตรงนี้ นะครับ เป็นรถคีบ6ล้อ นะ ก็จะเป็น รถที่ใช้สำหรับไปคีบมาจากในไร่ คีบจากในไร่มาแล้วก็ ถ้าวันปกติที่โรงงาน เขาเร่งนะครับ ต้องการใช้เชื้อเพลิงจากใบอ้อยเนี่ยก็จะคีบ ขึ้นรถ10ล้อ แล้วก็ไปโรงงานเลย แต่ตอนนี้ ช่วงนี้โรงงานเขา เปิดโควต้ารับ ก็ต้องมีช่วงที่ต้องมาสต็อก นะครับ ก็เลยใช้พื้นที่ตรงเนี้ย พื้นที่เป็นหลังบ้านผมเองนะครับ ก็ บริษัทของน้องชายผมเนี่ยน้องชายผมขับนะคันนี้ น้องชายแท้ๆเลย ก็เลย เห็นที่ว่าง ก็เลยมาเช่าเป็นใบอ้อยนะครับ เปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นก้อนกลมเดี๋ยวนี้เป็นก้อนเหลี่ยม ที่ในคลิปที่เห็นเป็นรถหัวยาวลากนะครับนั่นก็คือบริษัทที่ น้องทำงานอยู่นะครับ เป็นเจ้าแรก ของ แถบนี้เลย ในจังหวัดกำแพงเพชรในแถว หมู่บ้านผมนะ แถว ตำบลหนองหลวงเนี่ย เป็นเจ้าแรกๆเลย นะน่าจะอย่างนั้นนะเพราะผมก็ไม่เห็นมีคู่แข่ง <laughs> ตอนเริ่มก็เห็นเป็นเขาเป็นเจ้าแรก ก็เปลี่ยนเป็นจาก ก้อนกลมเป็นก้อนเหลี่ยม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆรถคีบคันนี้ดีกว่าว่ามันเป็นรถอะไรใช้เครื่องยนต์อะไร ระบบมันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อน ตัวนี้เบื้องต้นเท่าที่เห็นเนี่ย คร่าวๆเลยผมว่าเป็นเครื่องยนต์ของ คัมมินนะ คัมมินแน่นอน เพราะว่า เครื่องยนต์ของคัมมินเนี่ยมันจะดูง่ายตรงที่ มันจะเป็นบล็อกบล็อกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ยผมเนี่ยพอเห็นปุ๊บจะเป็นอ๋อคัมมินว่าเป็น1ก้อน1ก้อน2ก้อน3ก้อน4ก้อน5ก้อน6ก้อนนะเป็นเครื่องคัมมิน6สูบ มี น่าจะเป็นเครื่องคัมมินจีนนะครับ เพราะว่า นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ C นี่เห็นไหม C คัมมิน แล้วก็ภาษาจีน นะครับ มันอ่านว่าอะไรวะนะ อะไรไม่รู้อ่านว่าอะไรไม่รู้ ตรงนี้เขียนว่าคัมมินนะ Energy เครื่องยนต์ นะครับ เป็นรถคีบ6ล้อนะครับเลี้ยวหลัง เครื่องยนต์ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นเครื่องยนต์ของ รถเกี่ยวข้าวนะครับ ตอนที่เขาไปซื้อมาเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องยนต์นี้ ก็คือบริษัทเนี้ยเขามีรถเกี่ยวข้าวด้วย แล้วรถเกี่ยวข้าวก็ <coughs> เป็นรถที่ ใช้เครื่องยนต์ ในการทำงานค่อนข้างหนักนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนบ่อย ก็เลยถอดเครื่องยนต์ลงมาใส่รถคีบ แล้วก็ รถเกี่ยวข้าวก็ใส่เครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปรีวิวรถเกี่ยวข้าวของบริษัทนี้ให้ดูนะครับ มาใช้บริการประจำครับ เป็นรถ เขาเรียกอะไรเป็นเจ้าประจำที่เกี่ยวข้าวบ้านผมนะ ก็ ตรงข้างหลังตรงถัดตรงข้างหลังนู้นอ่ะ จะเป็นนาเนาะแต่ตอนนี้หยุดทำก่อนนะครับ กลัวน้ำไม่มีนะครับ นี่ ดีดูระบบท่อ <laughs> ท่ออะไรเขาเนี่ย ระบบท่อแตก <laughs> มีเทอร์โบด้วยครับ โอ้โหเทอร์โบอะไรเนี่ย เทอร์โบ ลูกเบลเลอร์เลย มันอ่านว่าอะไรฮอเซตหรือเปล่าฮอเซต ลูกใหญ่มาก ไม่แน่ใจว่าเป็นเทอร์โบคู่ตัวรถหรือว่าจับมาใส่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกรถคีบระบบ กึ่งอัตโนมัติดีไหมอ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอัตโนมัติหรือเปล่านะผมเคยลองขับแล้ว มันจะเป็นระบบ อันนี้จะเป็นตัวนี้เป็นคันเร่ง เนี่ยเป็นเหมือนเบรกมือเนี่ยเบรกมือมาใส่เนี่ยแล้วตรงนี้จะเป็นเกียร์ ใส่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เดี๋ยวเวลา control เนี่ยเราจะเหยียบ แป้นเท้าเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย เหยียบ ไปทางเหยียบมาข้างหน้าก็เป็นเดินหน้าเหยียบไปข้างหลังก็เป็นถอยหลัง ก็แล้วแต่ว่าเราใส่เกียร์อะไรไว้เช่นเราใส่เกียร์2เกียร์1เกียร์2อ่ะใส่เกียร์1แล้วเราเหยียบเดินหน้าก็จะเป็นเดินหน้าเกียร์1แล้วเราเหยียบถอยหลังก็เป็นถอยหลังเกียร์1ไปในตัวเลย ก็ผมก็ เข้าท่าดีระบบนี้นะไม่เคยเห็นแบบที่ไหนมาก่อนนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นแบบเหยียบสลับกันได้นะครับเป็น อย่างรถคีบพวกเบลอะ สมมติว่าเหยียบ อันนี้ มาข้างหน้าเหยียบอันนี้ไปข้างหลังอะมันจะเป็นแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรอีกล้อนึงเดินหน้าอีกล้อนึงถอยหลังรถมันจะแบบ หมุนเป็นวงกลมนะครับแต่นี่ไม่ได้นะต้องเหยียบไปพร้อมกัน เดินหน้าต้องเหยียบมาพร้อมกันถอยหลังก็ต้องเหยียบพร้อมกันนะครับไม่สามารถแบบ หมุนตัวได้แต่มันจะคล่องตัวตรงที่เป็นเลี้ยวล้อหลังนะครับ คันนี้ซื้อมา ผมไม่แน่ใจนะว่า ถึงแสนหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้เหมือนราคาคร่าวๆน่า จะไม่กี่หมื่นอ่ะ นะครับ นี่ก็จะเป็น ฟางที่มาสต็อกนะครับยาวไปถึงนู่นเลย พื้นที่ประมาณ 5-6 ไร่กองไว้เต็มเลย นะครับ นี่ก็ยัง เอาออกไปบ้างนะครับไปเข้าโรงงานบ้าง ถ้ามีโอกาสอาจจะ พรุ่งนี้อาจจะได้เห็นคันนี้ทำงานเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ดูหัวคีบ ตรงนี้เขาต้อง ก็เรียกกันนะต่อเขี้ยวออกมานะครับต่อเขี้ยว เนี่ยมีรอยหัก เชื่อม หลายรอบแล้ว เขาท่าดีคีบแบบเนี้ย บางเจ้าผมจะเห็นคีบมันจะเป็นแบบเขาเรียกไงวงกลมอันนี้มันจะไม่ออกกลมนะมันจะแบบ แหลมแหลมเรียวๆเหมือนหยดน้ำเนี่ย เป็นคีบ3ก้านเนาะ มีตรงที่มีไฮดรอลิกเนี่ยเป็น2ก้านแล้วก็ ก้านใหญ่ลงมา1ก้าน เรียก3ก้าน อ๋อ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรถคีบที่มันมาอย่างนี้เลยหรือเปล่ามันเกิดแบบนี้เลยไหมหรือว่าเป็นรถคีบที่ เอา เขาเรียกอะไรอะคัสซี10ล้อมาแปลงหรือเปล่าเนาะนี้ไม่แน่ใจ นะครับ ทุกวันนี้ก็ เริ่มจะกลายเป็นรถหาดูยากแล้วนะครับรถคีบอ้อยเนี่ย เริ่มมาผันเป็นรถคีบฟางนะครับเพราะว่าระบบ การทำงานที่เปลี่ยนไปนะครับ จากเคยเป็นระบบตัดอ้อยลำตอนนี้เป็น ระบบตัดอ้อยแบบ ใช้รถตัดอ้อยนะครับเป็นอ้อยท่อนนะครับ รถคีบก็บทบาทก็น้อยลงนะครับก็เหลือเป็น คีบอ้อยพันธุ์นะครับคีบฟางอะไรพวกนี้ เนาะ ก็ถือไว้ว่า บันทึกไว้ในความทรงจำ <laughs> ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยช่วย เกษตรกรนะครับ ที่ลดภาระในการ ขึ้นอ้อยนะครับผมยังทันนะครับผมเกิดทันตอนที่ เขาแบกอ้อยขึ้น10ล้ออ่ะ โอ้แล้วเขาขึ้นอ้อยกันเขาเรียกว่าขึ้นอ้อยเนาะคนประมาณ 4-5 คนอ่ะ เดี๋ยวขนอ้อยขึ้น10ล้ออ่ะ คืนนึงอ่ะทั้งคืนครับกว่าจะเต็มครับ แต่พอมีรถคีบเข้ามาเนี่ย จะเป็น วันนึงอ่ะไปตีไปเลยกี่พ่วงว่าไป3พ่วง4พ่วงนะครับ อยู่ที่ความไวของคนคีบ คนขึ้นผมเคยทำอาชีพที่ เนี่ยอะไรนะไปฟันอ้อยอ่ะไปสับอ้อยบน10 ล้ออ่ะ ตอนนั้นเรียนมหาลัยแล้วด้วย ต้องการใช้ตังค์นะ ใครใช้อะไรไปทำหมดนะครับขอให้ได้ตังค์ <laughs> เล่นดนตรีบ้าง นะครับไปทำงานรับจ้างบ้างนะครับ ก็ยังรอดมาเป็นอ.เอกทุกวันนี้นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยงงานนะครับ ก็ไม่รวยหรอกแต่ก็ไม่ยากจนครับ <laughs> มีได้ใช้นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะครับก็ ลงคลิปบ้างนะครับเดี๋ยวจะ หนีกันไปก่อนนะครับก็เป็นการสำรวจบริเวณหลังบ้านนะครับ เพราะว่ากลับมาบ้านแล้วก็เห็นโอ้โหมีรถคีบจอดอยู่แล้วก็มีก้อนฟางเยอะกว่าเดิมนะครั้งที่แล้วมันจะมีหน่อยเดียว อันนี้มา เยอะกว่าครั้งที่แล้วก็คือแบบเช่าทั้งที่เลย ตอนนั้นมาแค่วางแค่ครึ่งเดียวตอนนี้เต็มเลย ก็โอเคเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดว่ามันตันละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องขอคุยกับน้องชายก่อน นะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ